แต่ถ้าของหนูอร่อยกว่าเขาพี่ญาก็รับ
ได้
พี่ญาก็เปิดใจให้ทุกคนแหละมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ไม่ใช่ว่ามีแล้วจะไม่เอานะถ้าคุณทำดีได้เท่าเขา รสชาติได้ดีเท่าเขาแล้วราคาเหมือนเขาเนี่ยโอเคเลยพี่ญาให้ผ่านอยู่แล้วนะไปปรับมาใหม่
3 วันหนูมาใหม่
ได้หนูจะกี่วันมาก็ได้พี่ญายืนอยู่ตรงนี้รอหนูอยู่
อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะ อร่อยไปผ่านไปทำมา100 กล่องก่อน
100 กล่องแล้วคะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ให้ผ่าน
ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพี่ญามากค่ะที่ให้โอกาส
หายกลัวยังหายกลัวยัง
มาแล้วค่ะ ตอนนี้ดีใจมากค่ะ
ไปหาแม่เลยไปมันไม่ได้ยากทุกคนนะ
มาโรงงานพี่ญานี่มีแค่ 3ข้อ
ถ้าคุณมีคุณสมบัติถูกและดีแพ็กเกจดีหน้าตาดีขนมอร่อยราคาไม่แพงคุณผ่านเลย
ค่ะ
มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ เอามา ก็คืออันเนี้ย
แพ็กเกจจะเป็นกล่อง อันนี้จะไม่ใช่แพ็กเกจจริง
ทำไมหนูไม่ทำให้แพ็กเกจมันมาให้ดีเลยล่ะ
มันหมด
ฮะ
มันหมด
ไม่ได้ดิ
มันหมด
เราต้องเตรียมพร้อมถ้าเราอยากจะมา present สินค้า เราจะตีรถไปกับอะไรนะบ้านอยู่ไหนนะ
นครปฐม
นครปฐมมันไม่ได้ไง
โอ้
ไกลไกลไกลมาก
ไกลมาก
คือวันหลังเราต้องเตรียมพร้อมเราจะมา present สินค้าเข้าใจปะเราต้องทำให้มันพร้อมนะ อย่าบอกว่ามันหมดมันไม่ได้
ได้ค่ะ
อันนี้ขายอะไร
คุณแม่ส่งอยู่20แต่ถ้ามาที่นี่ก็เดี๋ยวคุยราคากับคุณแม่อีก
อ๋อทีหลังถามแม่มาเลยเอาแม่มาด้วยเลยดีกว่าไหม
หนูว่าอยากเอาคุณแม่มาแต่คุณแม่ขี้เขิน
นี่เป็นอะไรนะคะพี่ญาเป็นหมี่กรอบเหรอคะ
เลยไม่กล้ามา ใช่
มีกรอบมีเยอะโรงงานเราเยอะมากหนูเข้าไปดูยัง
หนูเข้าไปดูแล้วก็ไปจุ๊บมา2 อัน
เยอะไหม
อันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
อะไรนะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100ไปก่อนลดเท่าไหร่แล้วค่อยว่ากัน พี่ญาเงียบไปแล้วจ้า
เกือบจะได้แต่ยังไม่ได้
ติดอะไร
ยังไม่จัดพอ
อ๋ออยากได้รสจัดกว่านี้
รสจัดๆอ่ะนี่รสยังไม่จัดพอ
คือหนูอะเมื่อก่อนอะที่ทำขายอะค่ะมันเป็นรสจัดกว่านี้แต่ว่าเหมือนโดนติงเรื่องรสมันเข้มเกินไปก็เลยปรับรสลงมาให้มันแบบอยู่ระดับกลางๆแต่จริงๆอะรสอะมันก็เมื่อก่อนเราขายเข้มกว่านี้ตอนนั้นที่ขาย
มันเข้มข้นไง อร่อย
แต่ว่าเนื้อ texture เนื้อสัมผัส ได้ใช่ไหมคะ
แต่อยากพี่ญาอยากให้กินของเราที่เป็นกล่อง
เนี่ยหนูเอามาแล้ว
เอามาดูดิ อันนี้ถามว่าอร่อยไหมมันก็ ไม่มีอะไรแบบโดดเด่นน่ะ เราต้องเอาอะไรให้มันโดดเด่นน่ะของเราอ่ะมันถึงจะอยู่ได้
อันนี้ คือมันทำไมมันมี2 อันนะพี่ญา
สวยอ่ะสวยอ่ะดูดินี่ดูของเราดิเป็นไงหน้าตาดีไหม
แพ็กเกจหนูประมาณนี้
หน้าตาดีไหมดูของเขาดิโอ้ดูเดี๋ยวดูแล้วดูแล้วว้าวไหม ราคา20 บาทนี่หนูว้าวไหมมันหนูมาถึงเนี่ย
20มันถูกไหม
นะหนูคิดว่ามันถูกไหม หน้าตาดีแล้วอร่อยด้วยนะอันเนี้ยของเราเนี่ยคือดีมาก
อันนี้คืออันเดียวกัน
คนละเจ้า คนละรสชาติ
ไม่มีสติ๊กเกอร์
อันนี้รสส้ม อันนี้รสส้มเนี่ยนะหนูลองไปทำให้เขาให้ดูแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นแพ็กเกจเก่าค่ะที่หนูใช้อยู่เป็น
เนี่ยหนูดูเลยหนูดูของเขาเลยหนูสู้เขาได้ไหมเนี่ยหนูดูแล้ว
ถ้าแพ็กเกจได้ค่ะแพ็กเกจดูได้เพราะอันนี้อันเดิมที่หนูขายอยู่แล้ว
แต่รส หนูลองไปกินดูแล้วกันว่าหนูอ่ะหนูไปกินอันนี้มันรสส้มไงมันคนละรสกัน
แต่ว่ารสชาติ
ของหนูมันรสอะไรเนี่ย
ของหนูมันมีใบมะกรูดหอมเจียวแล้วก็ลูกเกดเหมือนกัน มี3อย่าง
อันนี้อร่อยอันนี้พี่ญาเนี่ยให้ผ่านเลยเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นส้ม
อร่อยมากแล้วก็แพ็กเกจก็ดูแพงแต่ไม่แพง20 บาท ลูกค้าชอบมากเลยแพ็กเกจเนี้ยนะหนูลองไปทำไหมเหมือนเขาดิล่ะ นะไปทำไหมสวยเหมือนเขา
ได้ ไปทำแพ็กเกจมาให้ได้แบบนี้
แต่รสชาติหนูต้องเข้มข้นกว่านี้อีกนะ
ได้
พี่ญาชอบรสเข้มข้น
ได้ค่ะ
รสจัดๆนะ
คน ว่าเรากินเข้มข้น
ไปลองดูไปลองดูนี่ไง ตัวอย่างก็มีให้ดูหน้าตาดีนี่บ้านนี้ก็ทำเส้นสวยนะเห็นป่ะนี่ เส้นเขาสวยนะเห็นป่ะ
เส้นยาวไม่หัก
ใช่เส้นสวยเส้นสวยเห็นป่ะ ลองไปกินดูลองไปวิเคราะห์ดูของเขามันดีอยู่แล้วไงแต่ถ้าของหนูอร่อยกว่าเขาพี่ญาก็รับ
ได้ค่ะ ได้
พี่ญาก็เปิดใจให้ทุกคนแหละมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ไม่ใช่ว่ามีแล้วจะไม่เอานะถ้าคุณทำดีได้เท่าเขา รสชาติได้ดีเท่าเขาแล้วราคาเหมือนเขาเนี่ยโอเคเลยพี่ญาให้ผ่านอยู่แล้วนะไปปรับมาใหม่
3 วันหนูมาใหม่
ได้หนูจะกี่วันมาก็ได้พี่ญายืนอยู่ตรงนี้รอหนูอยู่ นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ญารอ นะ พี่ญาน่ะจะให้โอกาสทุกคนเท่าๆกัน บางคนมีความพยายามไป10 ครั้งก็ไป นะลองดูนะลูกไป
สู้ๆมาครับ
เอามาอีกแล้วกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
ขายด้วยนะร้องขายสู้เขาด้วยนะ
พี่ยา เป็นแม่ค้า
เยอะมากเลยวันนี้
ตัง
วันนี้เยอะนะครับ
อันนี้หน้าตาดี หน้าตาดีราคา
40 บาท
40 บาทป้าดจะสู้เขาได้เหรอลูกละ10 บาทอะ
ลูกละ8 บาท
ไม่ของเขาลูกละ10 บาทลูกเท่านี้
ใช่ค่ะ
ทำได้
หนูทำได้เหรอลูกละ10 บาทลูกใหญ่ๆอะนะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ดูอยู่ค่ะ
กะหรี่ปั๊บนะคะ
เคยเห็นไหมหนูเคยเห็นไหมของเรา10 บาทอะ
ยาเคยเห็นค่ะ
หน้าตาดีข้อหนึ่งแพ็กเกจดี ข้อสองหน้าตาดีตัวขนมสวย ลองรสชาติ
ถั่วดำครับ
แล้วคนนี้ทุบทั้งวัน
ใส่นี่เลยครับ ข้าวเหนียวดำเท่าไหร่ครับ แดงใช่ไหมดำ
อร่อย
ใจ
อร่อยอร่อย
อันนี้
มาแล้วส้มตำ
อันนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
อันนี้10ตัวค่ะ80 บาท
รีบไปตำเร็วๆเข้า
แม่ซื้อมาฝากเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูป
เอาไปไว้ตรงนู้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปเฮ้ยอร่อย
ขอบคุณค่ะ ดีใจ
อร่อยมาก
น้ำตาจะไหล
สุดยอดหอมหอมอันนี้ไส้อะไร
ไส้ไก่ค่ะ
ไส้ไก่อร่อย อันนี้ไส้อะไร
ไส้ไก่หมดเลยค่ะยังไม่ได้เอาไส้อื่นมาให้เขานะ
ไส้ไก่ โอ้ไส้ไก่อร่อยอ่ะ
ดีใจ
อันนี้40 บาทแต่ว่าหนูต้องลดราคาลงมากว่านี้นะถ้าหนูจะขายอ่ะ
ได้ค่ะ
นะ
เท่าไหร่อะคะ
หนูจะส่งเท่าไหร่
ถ้า70
อร่อยอร่อย
ถ้า70ได้ไหมคะ
ฮะ
70
70 บาทก็ยังแพงอยู่นะ
เอ้ยไม่ใช่35 บาท
35 บาทก็น่าจะได้เนาะ
ใช่
เพราะมันอร่อย
ค่ะ
เออผ่าน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่
หนูทำเองปะเนี่ย
ทำเองค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหน
ครบสี่
โอ้ยไปเอามาเลยไป
เดี๋
เอามาเลยไปเดี๋ยวพี่ญาจะขายให้เลยไป
ยวต้องไปทำก่อน
ขายวันนี้เลยใช่ไหมพี่ยา
โอ้
วันนี้เลยค่ะ
ต้องไปทำก่อนนะคะ
อร่อย อ๋อ หนูอะหนูผ่านแล้วหนูเอาเบอร์หนูไปคุยกับยายเลยไปผ่านแล้วผ่าน
มาผ่านเลยค่ะ
ไปเอาแพ็กเกจสวยแล้วอร่อยเห็นไหมมันผ่านคนไหนที่มันคือมัน
แล้วพี่ยาเอาแบบไหนอะคะ
ถ้ามันตรงจุดเรานะถูกและดีแพ็กเกจดีขนมอร่อยราคาไม่แพงคุณผ่านเลยมันไม่ได้ยากนะ
ขอบคุณ
ไปเอาไปให้ยาย
และเอาแพ็กเกจแบบไหนอะ
เอาแบบนี้แหละสวย
ค่ะขอบคุณค่ะหนูจะขอถ่ายรูปเดี๋ยวจะซื้อน้ำพริกไปขายด้วย
มาเอานี่มาพี่ญาถือให้
ค่ะ
อร่อยอ่ะ
ขออนุญาตถ่าย
แต่ตัวกะหรี่ปั๊บ
ได้ค่ะ
สวยมากนะครับพี่ยา
สวยมากแล้วก็คือดีมากอ่ะ35 บาทแล้วเราจะมาขายแค่40 บาทพอเราไม่เอากำไรเยอะ
ค่ะ เดี๋ยวทำนะ
อันไหนเนี่ย
เอารู้สึกยังไงวันนี้ที่ผ่านง่ายรู้สึกอะไร
ดีใจมากค่ะตื่นเต้นเลยนอนไม่หลับจะมานี่แบบโอ้ดูเพจพี่ยามานานมาก
คือมันผ่านง่ายไงแล้วบ้าน
ค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ค่ะ
อ๋อบ้านใกล้ๆนี่เอง
ของสี่ฝั่ง
หนูทำมาเลยมันได้แน่ๆมันผ่านแล้วมันอร่อย
ค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ถามว่ากับเจ้าเก่าเนี่ย อันเนี้ยหอมกว่านะไส้มันน่ะกับเจ้าเดิมที่ขายดีอยู่แล้วอ่ะ
ลองชิมได้เลยค่ะ
อร่อยไปผ่านไปทำมา100 กล่องก่อน
100 กล่องแล้วคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
100 กล่องเลยนะคะออเดอร์
ไปหาแม่เลย
อันนี้เอาไปให้เขาทาน
เอาให้ต้นอันหนึ่งไป
ไปหาใครอะ
หาแม่ไปหาแม่
พี่คะ พี่
เอาขอบคุณค่ะ
เก็บโทรศัพท์ก่อน
ดีใจ
ผ่านแล้วนะคะ
ดีใจไหมผ่าน
ดีใจมากค่ะขอบคุณพี่ญามากค่ะที่ให้โอกาส
หายกลัวยังหายกลัวยัง
มาแล้วค่ะตอนนี้ดีใจมากค่ะ
ไปหาแม่เลยไปมันไม่ได้ยากทุกคนนะ
มาโรงงานพี่ญานี่มีแค่ 3ข้อ
ถ้าคุณมีคุณสมบัติถูกและดีแพ็กเกจดีหน้าตาดีขนมอร่อยราคาไม่แพงคุณผ่านเลย
ค่ะ
มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ
ค่ะ
ไป
พี่ยาข้างหลัง คิวต่อไป
คิวต่อไป
วันนั้น
คิวต่อไป
สงสัยเราจะไม่ได้เดินไปนู่นแล้วมั้ง
ไม่ได้
เอาตรงนี้ก่อน
เอาน้ำเปล่ามา
อันนี้หนูทอดเป็นตัวอย่างมาให้ดู
อันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นปลาส้มค่ะ
ปลาส้มนะคะมาจากไหนอะคะ
ของสอง
ปลาส้มของสอง
อ๋ออยู่คลองสอง
ขาย แพ็กเกจไม่สวยข้อหนึ่งแพ็กเกจไม่ดี
ค่ะ
แพ็กเกจเนี้ยมันเก็บได้ไม่นานไงเวลามันแตกมันเยิ้มมันอะไรเนี่ยแพ็กเกจไม่ผ่าน
ควรจะเป็นยังไงคะพี่ยา
แพ็กเกจอย่างนี้ไม่ดีต้องสูญญากาศมาหนูอะเป็นปลาส้มเวลามันแตกน้ำมันจะเลอะเทอะไง แพ็กเกจไม่ผ่าน
ค่ะได้ค่ะ
นะแพ็กเกจไปปรับปรุงมาใหม่ เนี่ยแพ็กเกจอย่างเงี้ยไม่เอา
ค่ะ
หนูต้องไปซีลสูญญากาศมานะปลาส้มอ่ะ
เป็นตัวใช่ไหมคะ
เอามาเป็นตัวตัวเลยขายเป็นตัวขายง่ายแพ็กเกจไม่ผ่าน
อันนี้ทอดแล้วนะคะ
ทอดแล้วเดี๋ยวชิมรสชาติก่อน เดี๋ยว
เป็นไงคะพี่ยา
ยังไงคะ
ไม่นัว
ยังไม่นัว
ไม่ผ่านเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวโดด
เจียวโด
เปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็มมันยังไม่มีความ
มันต้องเป็นยังไงอะคะ
คือมันยังไม่ผ่าน
ได้ค่ะพี่ยา
คือถามว่าหนูรส มันเปรี้ยวหรือว่ามันหลายวันแล้ว
ใช่ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้มันหลายวันแล้ว ลดเค็มลงมานิดนึง นิดเดียวนิดเดียว มันกี่วันแล้วเนี่ย
เออมันเลยกำหนดมาประมาณ3 วันแล้ว
อ๋อเลยกำหนดมันถึงได้เปรี้ยวจัดไงไม่เอาอย่า เปรี้ยว
มันจะเป็นเปรี้ยว
เปรี้ยวเกิน มันเลยกำหนดมามันก็เปรี้ยวนะ
เพราะว่ามันถ้าเกิดพอดีประมาณ5 วัน
ใช่เปรี้ยวเกิน กินแล้วแบบกินต่อยากอ่ะมันเปรี้ยวเกิน ไปเปลี่ยนแพ็กเกจมาด้วย
ได้ค่ะ
แต่พูดถึงว่าถ้ามันไม่หลายวันมันน่าจะอร่อยนะ
ค่ะน่าจะพอดีค่ะ
น่าจะพอดี
อันนี้เกินมา3 วันมันเปรี้ยวไป
เกินมาหลายวันแล้วไง
ค่ะ
มันเกิน
เพราะว่ามันดองมันใช้ข้าวหมักค่ะข้าวธรรมชาติหมัก
อ๋อ
ยิ่งนานวันมันยิ่งเปรี้ยว
ยิ่งเปรี้ยวอะค่ะ
อายุมันจะสั้นกว่า
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ไปทำมาใหม่ ไปคิดมาใหม่ว่าจะทำยังไงให้มันอยู่แบบว่าคงที่ก็คือสูญญากาศมาแล้วฟิตไว้ ขายแบบฟิตเลย
ใช่ค่ะ ต้องสูญญากาศ
พอได้เวลามัน แต่ว่าวันนี้หนูห่อมาเสร็จแล้วเนี่ยหนูสูญญากาศมาอย่าให้เกิน3 วัน ถ้าเกิน3 วันเปรี้ยวจี๊ด
ใช่
นะ
ค่ะ
ไปทำมาใหม่สู้ไหม
ขอบคุณมากสู้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
สู้ไหม สู้นะโอเคไปขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่ยา
สู้ๆนะคะ
แค่ชิมให้นี่ก็ดีใจแล้วเนี่ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก